สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เอเวอร์ตันจ้องสอยมือสามแมนยูหลังเตรียมโดนปล่อยฟรีตลาดซัมเมอร์นี้ เซอร์กิโอโรเมโรนะครับในตะวันตัวสำรองของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ตกเป็นเป้าหมายของเอเวอร์ตันและยูเวนตุสทีมใหญ่จากศึกกัลโชเซเรียอิตาลีตามรายงานจากเดลิเมล ผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินานะครับก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมโอเลกุนนาร์โซชาเลยในฤดูกาลนี้เท่าที่ควรนะครับโดยต้องตกไปเป็นมือสามรองจากดินแอนเดอร์สันและดาวิดเดเคอา รายงานข่าวล่าสุดระบุนะครับว่าผู้รักษาประตูทีมอาร์เจนตินาเนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างแน่นอนและจากรายงานแหล่งข่าวก็ระบุว่าปีศาจแดงนั้นก็เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับทอมฮีตันซึ่งเป็นอดีตเด็กเก่าที่กลับมาจากวิลล่าแบบไม่มีค่าตัวทำให้โรเมโรนะครับเตรียมตัวที่จะต้องหาทีมใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้โดยทางสโมสรยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวเช่นเดียวกันนะครับ โดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในทวันในวัย สามสิบสี่ ปีนะฮะก็ได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมทั้งบาเลนเซียสโมสรชั้นนำจากสเปนนะครับแต่ท้ายสุดแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่สามารถปิดดีลกันได้อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าเมื่อตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้เปิดขึ้นนะฮะ The Toffeemen เอเวอร์ตันจะกลับมาให้ความสนใจโรเมโรอีกครั้งเพื่อเป็น backup ให้กับจอร์แดนพิกฟอร์ดเนื่องจากพวกเขาจะปล่อยตัวโรบินโอเซนมือเก่าทีมชาติสวีเดนกลับไปให้กับโรม่าหลังหมดสัญญายืมตัวรวมทั้งยูเวนตุสนะครับที่ต้องการในทวารตัวสำรองของวอยเชสเทสนีมือหนึ่งของทีมเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เงินไม่ใช่ปัญหาผีพร้อมเปย์ สองแสน ปอนด์ต่อวีคเพื่อแลกลายเซ็นแข้งบุนเดสลีกาเยอรมันรายนี้ มีรายงานจากประเทศเยอรมนีนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะมอบค่าเหนื่อยให้กับดาวเตะบุนเดสลีกาเยอรมันรายหนึ่งถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อดึงดูดใจให้ย้ายมาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด มีรายงานจากประเทศเยอรมนีนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะยื่นสัญญาให้กับคิงส์ลีย์โกมอง ด้วยการมอบค่าเหนื่อยสูงถึงมูลค่า สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหลังหักภาษีแล้วให้กับแนวรุกของไบเยิร์นมิวนิกรายนี้ รายงานนี้มาจากบิลนะฮะสื่อชั้นนำของเยอรมันรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยยังระบุอีกด้วยว่าทัพปีศาจแดงกำลังเฝ้าติดตามการเจรจาต่อรองเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของคิงส์ลีย์กอมองกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งตอนนี้ยังไม่คืบหน้าไปไหนทั้งสิ้น และจากรายงานดังกล่าวนะครับก็อ้างว่าแข้งในวัย ยี่สิบสี่ ปีหวังที่จะสามารถเจรจาค่าเหนื่อยระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางไบเยิร์นมิวนิก แต่ยอดทีมแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยังไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของเขานะฮะรายงานเปิดเผยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อตัวแทนของคิงส์ลีย์โกมองเพื่อบอกว่าทีมแชมป์จากเกาะอังกฤษ ยี่สิบ สมัยพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของเขาด้วยการประเคนค่าเหนื่อยให้กับคิงส์ลีย์โกมอง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยสื่อดังกล่าวยังระบุด้วยว่าไบเยิร์นมิวนิกไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะขายเนื่องจากโกมองมีเวลาเหลืออีก ยี่สิบสี่ เดือนในข้อตกลงในสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาโดยตอนนี้ปีศาจแดงนะครับกำลังมองหาปีกตัวใหม่เพื่อมาเล่นนะครับทีมนะครับโดยเล็งไปที่เจดอน ซานโชและคริสเตียโนโรนัลโดด้วยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยคิงส์ลีย์โกมองทำไป ห้า ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้และมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมานานแล้วซึ่งอาจเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเขานะฮะโดยอดีตดาวเตะยูเวนตุสเป็นผู้ทำประตูชัยกับไบเยิร์นมิวนิกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมง หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบ นอกจากนี้เขายังมีสถิติที่น่าทึ่งกับการคว้าแชมป์ลีกในทุกๆฤดูกาลของเขาลงเล่นนับตั้งแต่ลงสนามให้กับเปแอสเชในปี สองพันสิบสาม นะครับโอ้ยอยากได้ก็อยากได้อยากได้ ข้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรับโบนัส สี่ ล้านปอนด์หากคว้าแชมป์ยูโรปาลีก นักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมรับทรัพย์อื้อซ่าต่อเนื่องและส่วนมีการเปิดเผยตัวเลขโบนัสก้อนโตหากสามารถหักด่านบียาร์เรอัลชิวแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกได้มาครอบครองนะครับ โอเลกุนนาร์ โซชานะครับปาร์ตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานได้ค่อนข้างน่าพอใจในฤดูกาลล่าสุดโดยนอกจากจะนำทีมเข้าป้ายรองแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วยังสามารถนะครับเข้าสู่รอบชิงดำในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกับบียาร์เรอัลยอดทีมของสเปนในช่วงกลางสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดนะครับเดอะซันสื่อจอมแฉของประเทศอังกฤษระบุว่านักเตะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับโบนัสก้อนโตถึง สี่ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทเอาไปแบ่งกันเข้ากระเป๋านะครับหากสามารถคว้าแชมป์ถ้วยใบเล็กสุดของยุโรปมาครอบครองได้ซึ่งเมื่อเฉลี่ยแล้วจะได้รับเงินคนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ประมาณ สามจุดสาม ล้านบาทสำหรับเงินโบนัสดังกล่าวถือเป็นจำนวนหนึ่งในสามของเงินที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับจากการแข่งขันในทุกรอบที่ผ่านมาซึ่งรวมเป็นเงินราว สิบสอง ล้านปอนด์ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเมื่อนับรวมจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ก็ ถ้วยใบนี้ได้น้อยจริงๆนะฮะไม่เหมือนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับได้เยอะกว่าอย่างมาก แมนยูก็มีลิเวอร์พูลก็มา รามอสควงแขนมาดริดหลุดทีมชาติสเปนชุดยูโร สองพันยี่สิบ เซอร์กิโอ รามอสอดลุ้นทำลายสถิติโลกในการติดทีมชาติสเปนมากที่สุดเมื่อหลุดโผทีมชาติสเปนในชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ พร้อมผู้เล่นจากเรอัลมาดริด ลุยส์ เอนริเก้กุนซือทีมชาติสเปนประกาศรายชื่อชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันยี่สิบ เพียง ยี่สิบสี่ รายจากโควต้าที่อนุญาตให้ส่งรายชื่อได้ ยี่สิบหก คนซึ่งก็ไม่มีชื่อของเซอร์กิโอ รามอสปากกาหลังกัปตันทีมเรอัลมาดริดรวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆจากเรอัลมาดริดแม้แต่รายเดียวแต่นี่รามอสในวัย สามสิบห้า ปีนะฮะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดในช่วงหลังและเพิ่งลงสนามได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองซึ่งราชันชุดขาวบุกไปแพ้เชลซี สองศูนย์ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้รามอสเล่นให้กับทีมชาติสเปนไปแล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นัด อดลุ้นทำสถิติโลกเป็นนักฟุตบอลที่ติดทีมชาติมากที่สุดในโลกซึ่งอดแซงหน้าฮามัดฮัสซันตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติอียิปต์ที่เคยทำเอาไว้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นัดในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ น่าเสียดายจริงๆนะฮะอีกนิดเดียวก็บ่เอาเล่าไปติดนะครับผมแม่พี่น้อง ก็ลงเป็นตัวสำรองก็ยังจะทำลายสถิตินะครับอีกสี่นัดเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้ก็ ไม่สามารถทำได้นะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับจวดต่อไปพ่อแม่พี่น้อง